Mother love me long time, long time. Sucky, sucky, fucky, fucky, one ton, Hong Kong, Hong Kong.
นี่คือไร่ของนายแดงและนายเขียว ปีนี้ราคาดี นายแดงปลูก แค่เนี้ย นายเขียวก็ปลูก เต็มไร่ ที่เหลือปลูก
มาม่าเผ็ด
ขุดบ่อ เลี้ยงปลา
ยุทธจันทร์โอชา
แกงมาก
ปลูก
ส้นตีน
นายแดงหิวต้องตัดไปขาย ได้
ข้าวผัด
ไปซื้อปลา
ยุทธจันทร์โอชา
กลับมากินที่บ้าน ส่วนนายเขียวตกหน้าบ้าน นายแดงใช้ เป็นพิษ นายเขียวปล่อยให้พืชในไร่ดูแลกันเอง ปลอดภัย นายแดงป่วย ต้องไปโรงพยาบาล นายเขียวป่วย ไปหน้าบ้าน มี
ส้นตีน
วันดีคืนดีล้นตลาด ราคาตก นายแดงกลุ้ม นายเขียวไม่กลุ้ม เพราะถึงราคาตกก็มี
มาม่าเผ็ด
และที่ราคาดี กำไรได้มาก็เพิ่มเป็น
ดงโง่
มีงานให้ลูกหลานพัฒนาผลผลิตในไร่ นายเขียวไม่เหลืออะไรเลย ต้องส่งลูกหลานไปทำงานในเมือง
ข้าวผัดไม่ขายแล้ว
นายแดงทำเกษตรเชิงเดี่ยว
ส้นตีน